สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้นะเป็นเกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งถ้าพูดถึงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะเรานึกถึงอะไรกันบ้าง White House ใช่ไหมหรือจะเป็น Secret Service ที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัย เอ๊ะหรือจะเป็นห้องทำงานรูปไข่ ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ใช่นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงอะไรที่มันเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประธานาธิบดีเลย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางการทูตต่างประเทศนะครับ หรือว่าจะเดินทางไปเพื่อประชุมใน summit ต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยท่านประธานาธิบดีต้องเดินทางไปด้วยอะไรครับ ต้องเป็นเครื่องบินใช่ไหมครับ แล้วเครื่องบินของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยคืออะไร Air Force One นั่นเองวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึง Air Force One ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ประวัติของมันนะครับ แล้วก็รายละเอียดของมันเนี่ยต่างจากเครื่องบินทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่ากันหมดเปลือกเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราต้องบอกท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยว่าไอ้คำว่า Air Force One เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อรุ่นของเครื่องบินนะครับ แต่มันคือชื่อ call sign หรือว่าเป็นรหัสของท่านประธานาธิบดีนะครับ คือเมื่อท่านประธานาธิบดีเนี่ยครับไปนั่งเครื่องบินลำไหนเนี่ยเครื่องบินลำนั้นเนี่ยนะครับจะกลายเป็น Air Force One ทันที แล้วทำไมถึงต้องใช้คำว่า Air Force One ล่ะครับ Air Force เนี่ยมันแปลว่าทัพอากาศใช่ไหมเหตุผลมันก็คือนะครับคนที่เป็นคนบิน แล้วก็ดูแลเครื่องบินของท่านประธานาธิบดีเนี่ยคือกองทัพอากาศครับผมซึ่งนักบินที่ทำหน้าที่ขับเครื่องบินลำนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นทหารอากาศเช่นกัน เช่นเดียวกับเฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีนะครับที่มีชื่อเรียกว่า Marine One เพราะไอเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดูแลและขับโดยนักบินของนาวิกโยธินนะครับเขาเลยเรียกว่า Marine One และบางคนอาจจะถามว่าถ้าประธานาธิบดีเนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินเอกชนล่ะเครื่องบินลำนั้นนะครับก็จะมีรหัสเรียกที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือ Executive One นั่นเองครับผมตอนนี้นะครับทุกคนก็รู้แล้วแหละว่า Air Force One เนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้ว Air Force Two ล่ะครับมีใครรู้ไหมว่าหมายถึงอะไรให้เดากันก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคผมเฉลยละ Air Force Two เนี่ยนะครับมันคือรหัสเรียกเครื่องบินที่รองประธานาธิบดีได้โดยสารขึ้นไป ซึ่งมันจะมีกฎความปลอดภัยข้อหนึ่งนะครับคือประธานาธิบดีและรองเนี่ยจะนั่งเครื่องบินลำเดียวกันไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งนะครับที่มีอำนาจบริหารได้ แล้วประวัติศาสตร์ของ Air Force One ลำมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปดูที่ Air Force One ลำแรกกันว่ามันเป็นยังไง เราเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปดูเครื่องบินลำแรกนะครับที่มีภารกิจเฉพาะในการให้การโดยสารประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในปี 1945 นะครับ เครื่องบิน C-54 ใบพัดคู่ลำนี้แหละครับ ที่เป็นเครื่องบินที่ถูกเปลี่ยนมาให้เป็นเครื่องโดยสารของประธานาธิบดีลำแรก ภายในนะครับได้มีการปรับแต่งเพิ่มเติมคือ มีห้องสำหรับนอนพักนะครับเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มีห้องสำหรับการสื่อสารโดยเฉพาะที่จะมีแต่วิทยุข้างในเนี่ย นอกจากนั้นนะครับยังมีทางลงที่ดัดแปลงมาสำหรับประธานาธิบดีโรสเวลล์โดยเฉพาะ เพราะว่าประธานาธิบดีโรสเวลล์นะครับเขาพิการและเขาต้องใช้วีลแชร์ไง เครื่องบินลำนี้เลยดัดแปลงมาสำหรับเขาโดยเฉพาะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ได้มี call sign ว่า Air Force One ครับ แต่มันมีชื่อว่า Sacred Cow ครับ หรือแปลว่าวัวศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ใครเป็นคนตั้งชื่อว่าวัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แต่มันเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เครื่องบินของประธานาธิบดีเนี่ยจำเป็นต้องมี call sign ว่า Air Force One เพราะในยุคของประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์นะครับ เครื่องบินของเขาเนี่ยเกือบไปชนกับเครื่องบินพาณิชย์ลำหนึ่งเพราะว่าทั้งสองลำเนี่ยนะครับดันมี call sign หรือรหัสเนี่ยที่ใกล้เคียงและเหมือนกันมากทำให้หอการบินเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดขึ้นครับแล้วคำนวณเส้นทางการบินของสองลำเนี่ยให้มันทับกัน รหัสเฉพาะ Air Force One เลยถูกใช้ขึ้นครับ ทีเนี้ยเรามาพูดกันถึง Air Force One ในปัจจุบันกันบ้างดีกว่าว่ามันเป็นเครื่องบินอะไรที่มีการดัดแปลงอะไรบ้างนะครับในช่วงปี 1950 เนี่ยนะครับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้มีฝูงเครื่องบินของเขาเองเนี่ยเป็นจำนวนหลายลำมากเลย และทุกลำเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่ได้รับการดัดแปลงมาทั้งสิ้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของประธานาธิบดีเวลาอยู่บนฟากฟ้าด้วยนะครับผม รุ่นของเครื่องบินเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนมาอย่างเรื่อยๆเลย รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น C54 ที่เราได้พูดกันใช่ไหมรุ่นถัดมาเนี่ยมีชื่อรุ่นว่า C121 Lockheed ที่เป็นเครื่องยนต์ใบพัดคู่เมื่อเครื่องไอพ่นเนี่ยได้ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วใช่ไหม Air Force One ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรุ่น Boeing 707 เริ่มจะใกล้เครื่องบินใหม่ๆขึ้นมาแล้ว พอมาถึงช่วงปี 1990 เนี่ย เราก็จะได้เห็น Air Force One รุ่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน นั่นก็คือ Boeing 747 นั่นเองครับผม คือในช่วงแรกนะครับภารกิจของ Air Force One เนี่ยคือการให้การโดยสารเฉยๆใช่ไหมครับ แต่พอช่วงปลายสงครามเย็นไอ้เครื่องบิน Air Force One เนี่ยมันได้มีบทบาทเพิ่มขึ้นในการเป็น Flying Crisis Center ครับ คือเป็นที่ประชุมจัดการกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสงครามต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นอะไรที่อันตรายต่อการอยู่ภาคพื้นเนี่ย เช่น สงครามนิวเคลียร์ครับผม คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนเครื่องบินเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เลย ซึ่งไอ้สีประจำของ Air Force One เนี่ยนะครับ มันถูกเปลี่ยนมาจากสีส้มโดยประธานาธิบดีเคนเนดีครับผม เพราะว่าเขาบอกว่าสีเนี่ยมันดูไม่ทันสมัยเอาซะเลย ก็เลยจ้างนักออกแบบมาออกแบบสีสมัยเลยครับผม โดยการออกแบบครั้งนี้ได้เพิ่มโลโก้ของ Presidential Seal นะครับ หรือตราของออฟฟิศประธานาธิบดีนั่นเองครับผม โดยถ้าหากประธานาธิบดีเนี่ยต้องทำภารกิจบนฟ้าเป็นเวลานาน แล้วจะลงไปเติมน้ำมันยังไงล่ะท่านผู้ชมอาจจะสงสัย เครื่องบินที่เป็น Air Force One เนี่ยนะครับจะได้รับการดัดแปลงให้สามารถเติมน้ำมันบนอากาศได้ในการเชื่อมท่อจากเครื่องบินจ่ายเชื้อเพลิงทำให้ทีนี้นะครับสามารถบินติดต่อกันได้เป็นเวลานานมากๆเลยก่อนจะลงครั้งหนึ่งนอกจากจะมีเครื่องบินที่คอยเติมน้ำมันให้แล้วเนี่ย Air Force One เนี่ยต้องได้รับการอารักขาจากเครื่องเจ็ตไม่ต่ำกว่า 2 ลำด้วยครับผม เมื่อพูดกันถึงความปลอดภัยเนี่ยนะครับเรามาดูภายในเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าได้มีการดัดแปลงเครื่อง 747 ให้เป็นยังไงไปบ้าง ข้างในเนี่ยนะครับเราจะเริ่มด้วยห้องชุดของประธานาธิบดีเลย ที่ประกอบไปด้วยห้องทำงานกับห้องที่ไว้พักอาศัย พร้อมกับมีห้องประชุมขนาดใหญ่ ห้องรับประทานอาหาร ห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่ชั้นสูง ห้องพยาบาลที่ขาดไม่ได้เลย และโซนที่เป็นที่นั่งโดยสารของพวกเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยหรือว่าแขกคนอื่นๆของประธานาธิบดีนะครับ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยจะมีการป้องกันอย่างแน่นหนาเลยสำหรับเรื่องระบบป้องกันเนี่ยเครื่องบินลำนี้นะครับมีการติด Electronic Countermeasure หรือว่าคลื่นรบกวนระบบสื่อสารหรือระบบไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้ยังมีพลุ flare ที่ไว้ป้องกันการโจมตีจากจรวดนำวิถีด้วย ถ้ายังล้ำไม่พอเนี่ย Air Force One เนี่ยสามารถป้องกันการโจมตีจากนิวเคลียร์ได้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่ยิงมาใส่เครื่องบินโดยตรงนะ หมายถึงถ้าสมมตินิวเคลียร์ร่วงลงมาแถวๆนั้นเนี่ยมันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำให้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันพัง แต่ Air Force One เนี่ยมีระบบพิเศษที่กันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้ได้ครับผม พร้อมกับที่ใต้ท้องของเครื่องบินเนี่ยได้มีการเสริมแผ่นเหล็กที่ป้องกันการระเบิดของนิวเคลียร์จากพื้นได้ด้วย นี่นะครับคือสิ่งที่ไม่ได้ถูกปิดเป็นความลับแต่ฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยยังคง classify อยู่นะครับเขายังไม่บอกว่ามันมีอะไรอีก แต่จากที่ผมไปอ่านๆมานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี Panic Room ด้วยก็คือห้องนิรภัยสำหรับประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่ชั้นสูงนะครับเผื่อเครื่องบินเนี่ยโดนโจมตีแล้วตกใช่ไหมไอ้ Panic Room เนี่ยแหละจะช่วยปกป้องคนที่อยู่ข้างในให้รอดจากเครื่องบินตกได้ครับผม แต่อันเนี้ยยังไม่มีการ confirm ออกมานะว่ามันมีจริงๆซึ่งไอ้ระบบพวกนี้นะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนใหม่และดัดแปลงทุกๆปี แล้วแต่เทคโนโลยีในช่วงนั้นๆนะครับว่ามันมีอะไรมาใหม่ ก็นี่แหละครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Air Force One ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้กันนะครับเป็นไงครับ ถ้าชอบเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมอาจจะหาเรื่องเกี่ยวกับประธานาธิบดีมาเล่าให้ฟังอีก อาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของ White House หรือว่า Secret Service อะไรพวกนี้มันน่าสนุกดีเหมือนกันนะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการดู History World โลกประวัติศาสตร์ที่เราจะเอามาย่อให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกัน ในคลิปสั้นๆ ไม่เกิน 10 นาทีแบบนี้แหละครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย